สบายดีพี่น้องสบายดี วันนี้ก็ สาววันนาลีนั่นออกมาขายหมากแตง <laughs> ออกมาขายหมากแตงพี่น้องเอ้ย ขายหมากแตงแคนตาลูปหมากแตงอันแม่นละแคนตาลูปหั้นเด้เพิ่นออกมาเหมาเอาซอยน้องเพิ่นออกมา ซื้อ มีลูกค้าสั่ง สั่งมาซื้อเลยออกมาเอาให้จัดส่งไป อยู่นี่ตกอยู่สี่สิบเจ็ดกิโล สี่สิบเจ็ดกิโลกับ พอดีพันสี่ร้อยกว่าบาทพี่น้อง
พวก พวก
ฮะ เด้อพี่น้องมาซื้อแหน่เด้อสวยแหน่เด้อ ไอ้ต้องควักเอาบ่เฮ้ย บ่ได้
เออต้องนึกพวกเอาเลย
ไอ้ต้องควักเอาบ่ ไอ้ต้องควักเอาบ่ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมาซื้อซอยแหน่เด้อ จะเมื่อกับมิสมอแล้ว มาแตงแคนตาลูป มาเด้อพี่น้องมาอุดหนุน ฝากกดไลค์กดแชร์
ขอยางไปถ้าพวกมีสัญญาณเนาะ
ฮะ
มีสัญญาณเนาะ
เอ้ยจะบอกนี้ไป
เขาไปเขาไปว่ากะเงี้ย เลิกเลิกเนาะ
เจ้าบอไปทำ
ไปยืนหน้าร้านในข้างเทื่อนี่ น้องสาวออกมาขายซอยพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องสาวคนสว่ยออกมาขายซอย
มาซื้อซอยแน
ได้ขายอยู่ห้าสิบโลแล้ว
ราคาราคาอยู่รถไปเบิ่ง
เออ ราคาอยู่รถไปแล้ว
ราคาได้ขายแล้วให้แน่ มาซอยเอื้อย
ไปแล้วห้าสิบโลพี่น้อง เพิ่นก็สิเอาเขามาส่งเขาอยู่นั่นแหละเอื้อยก็สิได้นั่ง คอกมักถ่าอยู่นี่แหละลางเทื่อตอนแลงเขากลับเด้เนาะเขาไปเที่ยวไปเพียง มันหักบ่แม่นเบื้องมันเด้
เออตอนแรก
เขาต้องจอดเบื้องพู้น ลองขายเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนะ
บัญชีไว้เนี่ยได้
น้องสาว คนที่หาพี่น้อง
แต่คน
น้องสาวออกมาขาย น้องเอ้ยใครสนใจก็ทักมาเด้อมาซื้อสวยเด้อ <laughs> ขายขายสด เป็นหัวแตกค่ะ
แต่งมือดองพอท่านได้เปลี่ยนมันบ่มีตัวเปลี่ยนใส่ไปก่อน ให้มันเศร้าใส่ได้สิ
น้องสาวเพิ่นออกมา เออไอ้ยาวก็เมื่อแล้วแม่น
อยู่ไกลอยู่ไกลโอนก็ได้เด้อพี่น้องสิฝากไว้ให้ซื้อซอยป้าวันนาลีแน่หน้าแหล่หน้าดำ
อืม
เฮ็ดไลฟ์สดแต่เช้าบ่ได้ขายจักโลออกมาซอยเพิ่นไลฟ์ซอยเพิ่นได้ขายอยู่ห้าสิบโลมื้อนี้สิเข้าไปส่งลูกค้าให้เพิ่นเดี๋ยวนี้นะบ่ได้เอากำไรกำทุนนำเพิ่นดอก <laughs> อีต้นเอื้อย
<laughs> ใครอยากได้ก็สั่งมาอีก เสื้อแฟ เออไอ้ยาวก็มันนี่ก็ได้บ่ แม่นเฮาสิอันย่อยาวไปจะว่าดอก
ได้อยู่ได้มันสิแตกของจ้ะ ย่อบ่ ย่อก็ได้แล้วประมาณก็
ถูกต้องใหม่จักหน่อย ไปขายไปขาย เดี๋ยวมาเดี๋ยว เดี๋ยวนี้พี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อ
หรือติดจากไว้
สวัสดีมาขายหมากแตงแคนตาลูป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่กดติดตามให้แน่เป็นกำลังใจให้สวัสดีในเด้อพี่น้อง
เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างก็ยัง
<laughs> น้องสาวน่ะคือน้องสาวของวันนาลีคนที่หา
เอาซอยเด้อบ่อยู่ใกล้อยู่ไกลก็โอนได้เด้อซอยแหน่พุ่นละโลสองโลพอได้
ออกมาสวยเอื่อย
ขาย
คนนี้เพิ่นได้อยู่ในตัวเมืองเนาะเพิ่นก็ได้ออกมา สวยเอื่อยมื้อนี้
แบบนี้นะคือสิว่าหน่อยเนาะ
อืม
โทรศัพท์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน
ว่าไป่ ยังจะประมาณจะโล
เดี๋ยวได้ขายห้าสิบก็ยังร้อยหนึ่งคนร้อยห้าสิบ
อืม
ร้อยยังร้อยหนึ่งกับสามโล เด็กเขาเจ้าแบบว่าเขาขายปลูกเองเด้
เออเพิ่นเกิด อืมเขาคือหูซะ
เขาขายราคาถูก เอาเขาก็รู้แล้วเขาเคยเอา
เขามาเอามาผู้ใหม่บ่ สัญญาณบ่มีเบิ่งหน้า
อืม
เอาไปไว้ มันติดไว้จ้ะ เอาอย่างเมื่อค่ะเจซี่จะไว้สิมาเลย
เริ่มไปทางมา
เออจะย่างไปอย่างมามา
บ่เนี่ย
เอาอย่างเมื่อนั่งถ่ายอยู่เลยจ้ะ
มันเช้ามาอีกเหาะนั่นเนี่ย
อือ แย่งแล้วแย่งอีกแย่งแล้วแย่งอีก ยังจักโลป้า
ยังร้อยโล
ยังร้อยโล
เออเอามาร้อยห้าสิบโลฮะก็ได้
เฮ็ดได้ได้ใช่มันเบิดบ่นี่นะฮะ
ห้าสิบโล ฮะก็ได้ขายไปแล้วห้าสิบโลพี่น้องเอ้ยใครแน่มีแห้ง
เทวบุตรเทวดาก็ได้
มีแห้งหลายเติบได้จับไปแล้วหาแสน มื้ออื่นแล้วจักสิเป็นได้ได้ เป็นนี่หาคำก็ได้คะแนนจะ
ฟังนั้นเป็นเงินลาวหลายเนาะหาแสน
เออเออ
ควักในกว่ารถก็ได้
น้อง
<laughs>
พี่น้องขี่มากกับกายบาบกายบาบ
เออ เขาเหรอหูเขาบอกกันบ่ เอ้า
เขาเคยสื่อได้เด้
เออ มันก็อันนั้นแหละเนาะ เอ้าเพิ่นถอยไปเถอะ
ร่างได้ปะคะ
ถอยไปพูน
เดี๋ยวตัวมันมันมัน
บ่ไปถอยไปเพียน่ะตีไปพูโอ้
มันไปออกไป
ยเออ
เออเออแล้วก็อาจจะวาง
อือฮึ
อันเด้อพี่น้องมามื้อนี้ก็สิจบคลิปไว้เท่านี้ซะก่อนเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วันนาลีแหน่เด้อมาเป็นกำลังใจให้วันนาลีแหน่เด้อพี่น้องน้องสาวคนสวยฝากให้เอื้อยแหน่ฝากช่องให้เอื้อยแหน่
ปิ่นหน้ามาดู วันนาลี ชาแนล บ่
<laughs>
ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องนี้นะคะ <laughs> แม่นบ่